สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ทะเลาะกับคุณแฟนสุดที่รักทีไร แล้วต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทุกที ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างครับ สาวคนไหนที่กำลังอยู่ในสถานะ In Relationship มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว ก็คงจะต้องมีเรื่องเล็กๆน้อยๆ มาให้ได้ทะเลาะกันอยู่ตลอดเลย ใช่ไหมล่ะครับ บางทีก็ทะเลาะเพราะความเห็นไม่ตรงกัน หรือนิสัยไม่ตรงใจอีกฝ่าย ก็พอเข้าใจว่าการที่คนสองคนต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็ต้องมีการทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอมาคิดๆดูแล้วเนี่ย บางครั้งสาเหตุที่ทำให้ต้องทะเลาะกัน ก็เป็นเพราะนิสัยงี่เง่า เอาแต่ใจไม่ยอมใครของตัวเองเป็นส่วนใหญ่เลยล่ะครับ แต่ถ้าจะให้พูดขอโทษ หรือยอมรับตรงๆว่าเป็นความผิดของเรา ก็กลัวจะดูเสียฟอร์มไปอีก ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีง้อแฟนฉบับสาวขี้เก๊กนำเอามาฝากคุณสาวๆได้ดูกัน รับรองเลยครับว่าหนุ่มๆจับไม่ได้ แถมยังยอมคืนดีกับคุณแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ หากพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ทำตัวน่ารักตามใจอีกฝ่ายให้มากหน่อย วิธีแรกที่นำเอามาฝากกันก็คือสำหรับที่ผ่านมาใครที่รู้ตัวว่าชอบทำตัวขี้เหวี่ยง ขี้วีน เอาแต่ใจไร้เหตุผลแล้วล่ะก็ได้เวลามาเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองใหม่แล้วล่ะครับ หากไม่อยากให้คุณแฟนเขาเอื้อมระอา แล้วหนีไปซบอกสาวนิสัยน่ารักคนอื่นๆไปซะก่อน แนะนำให้คุณสาวๆทำตัวให้น่ารักขึ้น เลิกนิสัยนางร้ายที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองไปได้ยิ่งดี แล้วที่สำคัญอย่าลืมตามใจอีกฝ่ายให้มากกว่าเดิมด้วย แบบนี้ถึงไม่ง้อตรงๆ เขาก็สัมผัสได้ว่าคุณพยายามเอาใจใส่เขามากกว่าเดิมแล้วล่ะครับ ข้อที่ 2 ชวนทำกิจกรรมสนุกๆ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น หลังจากทะเลาะกันยกใหญ่ใส่อารมณ์จัดเต็มแล้ว สิ่งที่คู่รักหลายคู่ชอบทำกันก็คือ การแยกย้ายไปสงบสติอารมณ์ หรือที่เรียกง่ายๆว่าห่างกันสักพักใช่ไหมล่ะครับ แต่ขอบอกเลยครับว่าห่างกันนานเกินไปก็ไม่ดีนะ แบบนี้อาจทำให้เขาเกิดความรู้สึกอยากอยู่คนเดียว แบบถาวรก็เป็นได้ แววคนโดนทิ้งก็เริ่มมา เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทั้งคุณและเขาอารมณ์เย็นลงแล้วก็ลองชวนอีกฝ่ายออกไปหากิจกรรมสนุกๆทำด้วยกันสิครับ ไม่ว่าจะไปออกทริปต่างจังหวัดไปดูหนังไปทานข้าว โดยยอมให้เขาเลือกสิ่งที่อยากทำเมนูที่อยากกิน หรือสถานที่ที่อยากไป เรียกง่ายๆ ว่าฝ่ายชายเขาอยากทำอะไร คุณก็ห้ามขัดใจเด็ดขาด แบบนี้ก็อาจจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ แถมยังได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับ ข้อที่ 3 เซอร์ไพรส์อีกฝ่ายด้วยของขวัญที่เขาอยากได้ คุณสาวๆครับ เวลาที่คุณรู้สึกแย่หรือเพิ่งทะเลาะกับแฟนมา หากฝ่ายชายเขาซื้อของขวัญมาให้ หรือซื้อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์สักช่อ เพียงแค่นี้ก็ช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แถมยังให้อภัยไม่รู้สึกโกรธอีกฝ่ายแล้วใช่ไหมล่ะครับ บอกเลยว่าสำหรับคุณหนุ่มๆเขาก็ต้องการแบบเดียวกันนั่นแหละครับ ก็หลังจากที่เพิ่งผ่านโมเมนต์แย่ๆในการทะเลาะกันยกใหญ่แล้ว สิ่งที่คุณสาวๆควรทำก็คือ อยากให้แฟนหนุ่มเขายกโทษให้หรือหายโกรธคุณเร็วๆ ก็ลองใช้วิธีการเปย์ของขวัญไปให้คุณแฟนดูสิครับ โดยต้องไม่ลืมเลือกเป็นของที่เขาอยากได้มานาน หรือเป็นอะไรที่เขาชอบด้วยล่ะครับ แบบนี้พอคุณเอาของขวัญชิ้นนี้ไปให้ ฝ่ายชายก็รู้สึกเซอร์ไพรส์จนลืมไปเลยครับว่าตอนนี้เขากำลังงอนคุณอยู่ครับ ข้อที่ 4 พูดให้น้อยลง คิดให้มากขึ้น หยุดชวนทะเลาะ แต่สุดท้ายคุณเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ พูดอย่างไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนปากไวชอบพูดอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง จนเผลอไปทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่าย ในเมื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องที่ผ่านมาแล้วไม่ได้ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองซะหน่อยแล้วล่ะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าสาเหตุหลักที่ทำให้คู่รักทะเลาะกัน ก็เกิดจากการพูดไม่คิด หรือพูดออกมาด้วยอารมณ์โกรธ เพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ และสุดท้ายคนที่พูดนี่แหละครับ ที่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง เพราะฉะนั้นหากอยากง้อคุณแฟนแบบเนียนๆก็ลองเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนที่คิดให้มากขึ้น พูดให้น้อยลง เลิกบ่นเลิกเถียง เลิกนิสัยเอาชนะ แล้วเปิดใจฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายให้มากขึ้น จะดีกว่านะครับ ข้อที่ 5 หากไม่พูดขอโทษตรงๆ ต้องบอกรักผ่านภาษากาย สำหรับคุณสาวๆหลายคนถึงแม้ว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ต้องทะเลาะกันกับคนรักอยู่บ่อยๆ แต่คิดว่าการพูดคำว่าขอโทษออกไปตรงๆ มันเป็นเรื่องน่าอายหรือเสียฟอร์ม แบบนี้ก็ต้องพยายามบอกรักอีกฝ่ายเป็นภาษากายบ่อยๆ ก็เพราะว่าถึงแม้คุณสาวๆจะเป็นคนพูดไม่เก่ง ปากแข็งขี้เก๊กขนาดไหน แต่อย่างน้อยๆก็แสดงออกให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณรักและใส่ใจเขามากแค่ไหนผ่านการกระทำบ้างนะครับ ไม่อย่างนั้นหลังจากที่ทะเลาะกันเสร็จแล้ว หากคุณปล่อยให้อีกฝ่ายคิดมากไปเองอยู่คนเดียว โดยที่ไม่พูดหรือทำอะไรสักอย่าง ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเหินห่างกันไปได้ แนะนำให้กอด จับมือ หรือแสดงท่าทางห่วงใยเพื่อให้ฝ่ายชายรู้ตัวว่าคุณยังรักเขาอยู่สักหน่อยก็ดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 วิธีง้อแฟน ฉบับสาวขี้เก๊กจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เริ่ม get idea กันหรือยังล่ะครับ ว่าจะไปง้อขอคืนดีคุณแฟนสุดที่รักยังไง และที่สำคัญหากอยากได้ความรักที่ยืนยาวขึ้น ก็ต้องใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายให้มากด้วย ไม่อย่างนั้นต่อให้ง้อเก่งแค่ไหน ก็อาจทำให้ฝ่ายชาย เขารู้สึกเบื่อ หรือเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เหมือนกัน ลองดูครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ